สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้ฮะ วันนี้ก็จะพามาดูรถอเนกประสงค์สุดหรูนะฮะ สุดหรูยังไง ไปดูพร้อมกันเลย ครับผมมาชมพร้อมๆกันเลยฮะ รถอเนกประสงค์สุดหรูยังไงฮะ คันนี้คือ Nissan X-Trail นะพี่ NISSAN X-TRAIL 2.0 4 Wheel Drive Hybrid ปี 16 ครับ เป็นที่ทราบมันดีเลย Nissan X-Trail เป็นรถหรูอเนกประสงค์ที่ว่าคือ ความนิ่มนวลฮะ เหมือนรถเก๋งเลยด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ การกระแทกฮะ ผมบอกให้เลย และซับกระแทกความแรงหรือเวลาโดนชนเนี่ยฮะ เป็นเหล็กชิ้นเดียวฮะ ที่เขาว่าอเนกประสงค์หรือว่าสุดหรูคือ ความนิ่มนวลพวงมาลัยเบา เวลาขับจะให้ความรู้สึกเหมือนขับรถเก๋งเลย อันนี้คือจุดเด่นของ X-Trail นะฮะ ด้วยแล้วก็มีคือ 4 wheel drive 4 wheel drive ในที่นี้คือไปได้ทุกที่ ลุยก็ลุยได้ หรูก็หรูได้ครับ ผมบอกเลย สภาพดีมาก ๆ เลยฮะ ไม่น่าเชื่อเลย เบสคาร์ออโต้เปิดตัวถูกลงเกือบล้านครับพี่ เกือบล้านบาทนะพี่นะ คันนี้ปี 16 นะครับผม ปี 16 โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูความหรูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมมาชมภายในกันเลยครับ คันนี้โหสภาพดีมากๆเลยฮะ ดูหรูหราจริงฮะ ดูเหมือนรถเก๋งอารมณ์รถเก๋งจริงเลยฮะ เป็นรถอเนกประสงค์แต่ได้อารมณ์สปอร์ตเหมือนรถเก๋งเลยนะภายในนะฮะพูดตรงเลยเป็นไงฮะ ระบบเกียร์มี 4 wheel drive นะฮะดูฮะ แต่ปุ่มเยอะไปหน่อยฟังก์ชันเยอะมาก ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวเยอะมากเลยฮะ เป็นไงครับพี่ หรูมากฮะ คันนี้ดูหรูดูดีฮะ ดูไงฮะ สภาพสุดยอดมาก ๆ เลยเป็นไงฮะ ดูดีจริงไร้ที่ติเลยฮะ ไม่น่าเชื่อเลย Best Car Auto เปิดตัวด้วยราคาแค่นี้ฮะ ดูเลยนะฮะ สวยมากเลยมาสไตล์เบาะหนังเนาะครับผม ดูเลยฮะ ดูฮะปุ่มมันจะเยอะไปหน่อยนะผมพูดตรงๆนะว่าผมก็งงเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวน้องกล้วยพาไปดูเลขไมล์แล้วก็ดูห้องเครื่องยนต์พร้อมๆมาเลยฮะ ครับผมมาชมเลขไมล์เลย คันนี้เลขไมล์แค่ 140,000 โลนั่นเลยพี่นะ 140,000 โลถูกลงเกือบล้านฮะ ไปดูห้องเครื่องพร้อมๆกันเลย เงียบมากเลยครับไฮบริด <coughs> ขอโทษครับ เป็นไงฮะน้องกล้วยบอกหรูด้วยลุยได้ด้วย และก็ประหยัดด้วยระบบไฮบริดฮะนี่ฮะดูเลยเงียบไม่ได้ยินเสียงเลย อ่ะความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเครื่องยนต์หลวมมีปัญหาน้องกล้วยบอกเลยดึงออกมา เล็งควันเลยครับ เบสคาร์หนึ่งก็ทิ้งมา5 นาทียังไม่มีเลย ถามช่างแถวบ้านดูได้เลยฮะ บอกเลย สภาพแบบนี้ราคาถูกลงเกือบล้าน พอรับได้ไหมเอ่ย ครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะ รถมือสองสภาพดี สภาพพร้อมใช้ น้องกล้วยบอกเลย รถที่เบสคาร์ออโต้นะ คุ้มค่าเกินราคาทุกคันฮะ อันนี้ไม่ใช่การตลาดนะ อยากจะขอโอกาสให้เข้ามาดู เข้ามาชมหรือเข้ามาพูดตรงนะฮะเข้ามาหน้างานมาดูเรามีเบสคาร์มี 3 สาขานะฮะมีสุวินร่มเกล้าแล้วก็เสรีไทยบอกเลย มีรถให้เลือกพี่ดูในเว็บไซต์ได้เลยมีให้เลือก 500 คันเลยฮะ เข้ามาดูเข้ามาชมรับรองฮะเราไม่เอาเปรียบลูกค้าไม่ใช่การตลาดแน่นอน ไม่แพ้ใครเรื่องคุณภาพ ไม่แพ้ใครแน่นอนเรื่องราคารับรอง ถึงจะราคาใกล้เคียงแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าสภาพและคุณภาพไม่แพ้กันฮะยังไงก็ฝากไปด้วยครับ เพราะเราจะดูแลบริการท่านทุกอย่างเลย วันนี้กล้วยเบสฮาโต้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ